การชอบกินการชอบของทุกคนนะครับ มากันซึ่ง วิธีในการทำตารางแบบนี้นะครับ นี่คือตัวอย่าง ผมให้เวลาดูกันสิบวิ ในการทำตารางแบบเมื่อกี้กัน คุณจะต้องทำการ กำหนดคอลัมน์กับ บายบายไม่บอกหรอกจบบายบายโอ้มีโบนัสอันนึงให้คุณผู้ชมนะครับอย่าเพิ่งไปกันไหนอย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับ ช่วงนี้โควิดกำลังระบาดอย่างนั้น ก็ระวังตัวจากโควิดด้วยนะครับ